สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเพียบ Level ไฟว์ Channel กับเกม Seven Knights Re:BIRTH กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลักๆวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในเรื่องของการตีปราสาทตัวของไอรีนกันนะครับส่วนตัวผมมองว่าปราสาทไอรีนเนี่ยเป็นปราสาทที่เป็นตัวที่เล่นค่อนข้างที่จะลำบากอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับปราสาทอื่นๆแล้วเนี่ยตัวของปราสาทไอรีนจะค่อนข้างตีแรงกว่าชาวบ้านเยอะมากเลยนะครับผมทำให้ยืนค่อนข้างยากหน่อยถ้าหากพร้อมรับชมแล้วนะครับว่าจะต้องตีกันยังไงบ้างเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Seven Knights Re:BIRTH กันด้วยนะครับ UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level ไฟว์ เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ้น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ไอ ดี โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ไอ ดี ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
คะแนนรอบนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้แตะแบบ เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน เนาะเนื่องด้วยความที่ว่าตัวของไอรีนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถึกหน่อยนะครับก็จะได้เพียงแค่ หกแสน กว่าๆแล้วก็ตัว damage ทีมเดิมผมก็ยังคงใช้งานตัวของเซราอยู่นะครับผมแทบจะใช้เหมือนกับตัวของดันลูดี้เลยจะมีเปลี่ยนเพียงแค่ตัวของอ่าโคลอี้กับตัวของลูดี้นะครับผมหลักๆก็จะมีเพียงแค่สองตัวนี้แหละที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูความสามารถต่างๆของตัวของบอสดันนี้กันนะครับว่ามีอะไรที่เราเนี่ยต้องระวังตรงจุดไหนกันบ้างนะครับหลักๆเลยนะครับผมปราสาทไอรีนนะครับจะมีสถานะที่เราเนี่ยจะต้องระวังอยู่ทั้งหมดสองอย่างด้วยกันนะครับอันดับแรกก่อนเลยก็คือสถานะไฟช็อตนะครับผมซึ่งจะมาจาก skill ต่างๆของตัวของไอรีนแล้วก็ตัวของลูกน้องซึ่งตัวที่จะกันสถานะไฟช็อตได้เนี่ยจะมีเพียงแค่โคลอี้เท่านั้นนะครับผมจาก passive ของเขาที่จะคุ้มกันไฟช็อตต่อเนื่องสอง turn นะครับตัวนี้เนี่ยยังไงก็บังคับใส่นะครับผม กับความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจะเป็นความสามารถจากตัวของลูกน้องนะครับตัวของลุกนะครับผมตัวนี้เลยนะครับลูกน้องจะอยู่ตรงด้านล่างเนาะหลังจากที่ลุกเนี่ยใช้งานตัวของ skill พุ่งแหลนนะครับผมจะทำให้ตัวของตัวละครนี้เนี่ย buff ในเรื่องของโล่คุ้มกัน damage ไอรีนแล้วก็ตัวของลูกน้องทั้งหมดนะครับผมจำนวนสอง turn ด้วยกันเนาะโดยในเรื่องของการ buff เป็น turn เนี่ยสิ่งที่มันน่ารำคาญอย่างหนึ่งก็คือตัวของบิสกิตไม่สามารถใช้ตัวของการลบ buff จากด้านบนได้นะครับตัวที่เราต้องใช้ลด turn เนี่ยจะมีเพียงแค่สองตัวละครเท่านั้นก็คือ หนึ่ง ตัวของ skill บนของเซรานะครับที่ทำการลด turn buff ของเป้าหมายจำนวนสอง turn หากเป็นตัวละครหกดาวแล้วซึ่งแน่นอนว่าเราใช้เป็น damage หลักอยู่แล้วเราก็จะมีตัวละครตัวนี้อยู่ตามปกตินะครับผมกับตัวที่สองนะครับจะเป็นตัวละครของมิโฮะนะครับ skill บนเหมือนกันเลยนะครับผมจะเป็น skill ที่เอาไว้ลด turn buff แก่เป้าหมายเช่นกันนะครับผมหลักๆเนี่ยสองตัวนี้เราก็จะใช้งานอยู่แล้วตามปกตินะครับแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ใช้ตัวของเซรานะครับผมแล้วก็ไปใช้งานตัวของลูริลูริเนี่ยจะไม่มีตัวของ skill ลบ buff เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราจะต้องลบ buff เพียงแค่มีโฮตัวเดียวเนี่ยมีโฮห้ามตายเด็ดขาดนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าตายขึ้นมาเนี่ยก็จะไม่มีตัวลบ buff เลยเนาะอันนี้จะค่อนข้างน่าระวังอยู่นะครับ ต่อมานะครับผมในส่วนของอื่นๆนะครับตัวของไอรีนเนี่ยมีอะไรที่ต้องระวังบ้างในส่วนของ passive นะครับไอรีนเนี่ยจะมีการสร้างความเสียหายที่ค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่มี buff เพิ่มพลังโจมตีจาก passive ตรงนี้หรอกแต่ว่าตัวของ skill ที่หนึ่งหรือ skill ที่สองเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมดวงซวยหรือเปล่านะเพราะว่า skill ที่หนึ่งที่ตีสามเป้าเนี่ยมักจะไปโดนตัวหลังอยู่เสมอทำให้ยืนยากด้วยเช่นกันนะครับส่วน skill สองเนี่ยอาจจะไม่แรงเท่าไหร่แต่ว่าจะมีในเรื่องของการช็อตไฟฟ้าที่เราต้องระวังแค่นั้นก็คือจบส่วนตัวของ passive นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการป้องกันลด damage กายภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage หนึ่งเป้ากับ damage ห้าเป้าจะมีความเสียหายที่ลดลงนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็ตีได้เพียงแค่ skill สามเป้าต่อเป้าแล้วก็สี่เป้าเท่านั้นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมหลักๆตัวละครที่ผมนำมาใช้งานเนี่ยจะไม่มียอนฮีอยู่ในนี้เพื่อที่จะ boost damage ให้เซรา damage ก็เลยค่อนข้างที่จะหายไปเยอะหน่อยบวกกับตัวของบอสไอรีนรอบนี้เนี่ยมีเกราะเยอะมากนะครับผมถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กันเลยทีเดียวถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับตัวของตัวละครอื่นๆอย่างลูดี้เนี่ยลูดี้จะมีเพียงแค่เกราะพันต้นๆนะครับผมพันร้อยเนาะถ้าจำไม่ผิดพันร้อยหรือพันสามร้อยแล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันมันก็ทำให้ตัวของไอรีนเนี่ยค่อนข้างที่จะถึกมากๆเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะ damage เราก็เลยค่อนข้างที่จะ drop ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ item สวมใส่นะครับผมใส่ยังไงบ้างวันนี้ผมใส่ตัวของเซรานะครับผมเป็นเซต ไฮราเหมือนเดิมสร้างความเสียหายต่อบอสแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage เพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น orb หลักหนึ่งชิ้นอัตรา cri orb หลักอีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นอัตรา cri ด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของตรงนี้เนาะซึ่ง cri ที่เราทำมาเนี่ยจะอยู่ที่ ปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วผมเนี่ยก็จะไปเปลี่ยนในตัวของสัตว์เลี้ยงเป็นตัวของเฟิงน้อยแทนนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราใส่ item ที่มันเป็น damage critical แทนแล้วผมไปใส่ตัวของเดลโลเนี่ยมันยืนไม่ไหวนะครับผมก็เลยต้องใส่เฟิงน้อยมาเพื่อเพิ่ม stat พื้นฐานขึ้นมาหน่อยนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะก็เลยต้องทำ cri ให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์นะครับแต่ถ้าหากว่าใครพอที่จะยืนไหวแล้วก็สามารถใส่ตัวดาวน้อยได้เนี่ยก็อาจจะลองปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมดูแล้วกันนะครับแต่อย่างน้อยอัตรา cri ก็ควรจะทำไว้ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับแหวนอีกสามเปอร์นะครับผมไปทำออฟรองซะด้วยนะเออให้ติดตัวของอัตรา cri เพิ่มมาสามเปอร์ก็จะได้อยู่ที่ร้อยเปอร์พอดีนะครับผมต่อมาในส่วนของมิโฮนะครับมิโฮเองเนี่ยผมยังไม่ได้ฟาร์มเซตมังกรจริงๆนะครับถ้าใครเริ่มฟาร์มเซตมังกรแล้วแนะนำให้ใส่เป็นเซตมังกรที่เป็นการเพิ่มจุดอ่อนนะครับผมเพราะมันจะทำ damage ได้ดีกว่าเพราะว่าตัวของเซตมังกรเนี่ยจะมีในเรื่องของการทำให้ damage จุดอ่อนเพิ่มขึ้นเวลาโจมตีติดจุดอ่อนนะครับบวกกับ passive ความสามารถของมิโฮที่มันจะ boost damage จุดอ่อนเพิ่มเติมด้วย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันสามารถนำมาช่วยเคลียร์มอนได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่สามารถนำมาเคลียร์มอนได้แล้วก็เป็น damage เสริมที่ค่อนข้างดีมากๆอีกด้วยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะมันก็จะทำให้ตัวของมิโฮเนี่ยสามารถตีแรงได้ขึ้นอีกนะครับ ส่วนที่เหลือหน้าที่หลักๆของมิโฮจะมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็จะใช้ตัวของระบำนองเลือดเอาไว้เพิ่มเวทเบาบางให้กับ monster ทำให้โดน damage เวทแรงขึ้นนะครับผมกับตัวของ skill บนที่จะเอาไว้ลดเกราะนะครับผมในส่วนของการกัน damage นะครับตรงนี้เนาะเป็นระยะเวลาสอง turn ด้วยกันนะครับทำให้เวลาลุกมันปาหอกมาเนี่ยเราก็จะไม่ติดเกราะนั่นเองนะครับส่วนตัวละครอื่นๆนะครับผมก็ใส่มาตามนี้โคลฮีเอาไว้กันตัวของไฟช็อตนะครับผมบิสกิตเป็นตัว boost damage บอสแล้วก็ยืนลดเกราะนะครับอ่ะเพื่อที่จะทำให้บอสเนี่ยมีเกราะที่บางลงนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของรีน่านะครับเอามาเพื่อที่จะ buff ในส่วนของการเพิ่ม damage นะครับผมพอเป็น ซี สอง แล้วความเสียหาย critical ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เอามาช่วย heal ด้วยนะครับอาจจะต้องทำเลือดให้เยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะ heal ได้ไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ heal ได้ไม่เต็มเนาะเพราะว่าปราสาทนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตีแรงจริงๆนะครับผมในส่วนของเฟิงน้อยนะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครหกดาวบวกห้าจะมี stat ที่สูงกว่าพวกตัวละครกรอบทองสี่ดาวบวกห้านะครับผมแล้วก็ได้ในส่วนของ crit damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาเป็น damage เพิ่มเติมได้ศักยภาพก็เปิดเป็นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมหลักๆทีมนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปตอนตีกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่าคลิปตอนตีเนี่ย pattern การตีเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ loop skill ของบอสเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลย ตีไปทั้งหมดประมาณสามไม้นะครับไม้นี้เนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ดีที่สุดแล้วที่ตัวของเซรากับมีโฮเนี่ยไม่ตายก่อนนะครับผม ตอนอ่า wave แรกๆก็เหมือนเดิมเลยครับ wave แรกๆเนี่ยผมใช้ skill เซล่าที่เป็น skill ล่างแล้วก็ skill บนในการเคลียร์มอนไปก่อนนะครับเพราะว่ามีโฮของผมเนี่ยมันเคลียร์มอนยังไม่ตายเนาะก็เลยทำให้ตัวของมีโฮเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ในการช่วยเคลียร์มอนได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้ในเรื่องของการ buff อะไรให้เสร็จนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องมารีบเร่งลบบงลบ buff อะไรตั้งแต่แรกเหมือนตอนที่เป็นปราสาทลูดี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถรำ buff ได้ทั้งหมดสอง buff ด้วยกันนะครับผมก็กด skill บิสกิตแล้วก็จะกด skill ลีน่านะครับเพราะว่าในส่วนนี้เนี่ยตัวของไอรีนนั้นจะปล่อย skill ก่อนสอง skill นะครับแล้วก็กด skill ล่างของมิโฮะเพื่อเพิ่ม amp เวทให้กับตัวของทีมเราเนี่ยตีบอสตีลูกน้องได้แรงขึ้นนะครับ อ่ะนี่จะเห็นได้ว่าไอรีนใช้แค่สอง skill มิโฮะก็คือเกือบจะตายแล้วนะคือค่อนข้างแรงมากแล้วก็ทะลุไปโดนเซร่าเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ็บด้วยเช่นกันนะครับผม กดมิโฮไปนะครับ skill นี้เนี่ยจะเป็น debuff ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติด amp เวทนะครับจะโดนความเสียหายเวทแรงขึ้นอีกนะครับผมจะช่วย boost damage ได้เยอะมากนี่ขนาดทำคีมาเกือบร้อยเปอร์แล้วนะยังไม่ค่อยจะติดคีเลยนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวของลุกจะใช้งาน skill ปาหอกนะครับ skill ที่สามพอเขาปาหอกเสร็จปุ๊บนะครับผมตัวของมอนเนี่ยก็จะได้รับ buff ในเรื่องของการกัน damage นะครับในช่วงเวลานี้เนี่ยไม่ว่าเราจะโจมตียังไงก็แล้วแต่ damage ทุกอย่างจะไม่เข้านะครับเราเนี่ยจำเป็นที่ต้องใช้ skill บนของมิโฮะหรือ skill บนของเซล่าในการเร่ง turn buff ให้มันหมดเร็วๆนะครับผมถ้าหากว่าเราใช้ skill เร่ง turn buff เนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันสามารถทำการล้าง buff ไปก่อนแล้วก็ทำการสร้าง damage เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เสีย skill อย่างสูญเปล่าอย่างแน่นอนก็คือใช้ไปเนี่ยไม่ว่าไม่ใช่ว่า damage จะไม่ขึ้นนะก็คือ damage ขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันจะลบโล่ไปก่อนแล้วก็ทำ damage ทีหลังเห็นไหมโล่ก็จะหายไปนะครับผมแล้วก็ damage ที่สร้างเนี่ยก็จะสามารถโจมตีเข้าบอสได้ตามปกตินั่นเองนะครับ ที่เหลือนะครับผมก็พยายามเลี้ยงลงเลี้ยงเลือดให้ดีๆซะหน่อยนะครับผมซึ่งเซล่าเนี่ยผมใกล้จะตายแล้วก็เลยทำการ heal ก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยผมจะปล่อย skill บนของเซล่าก่อนแล้วก็ปล่อย skill ล่างของเซล่าซึ่งถ้าถามว่าทำไมถึงปล่อย skill บนก่อนใช่ไหมครับหลักๆเนี่ย skill บนของเซล่าเนี่ยค่อนข้างที่จะมี cooldown ที่นานบวกกับผมเผื่อเอาไว้ save ในกรณีที่จะใช้ skill บนรอบสองแล้วมีโฮมันตายจะไม่มีคนเนี่ยที่จะล้างโล่ให้นะครับผมมันก็เลยต้องกด skill บนก่อนเพื่อที่จะให้เซราเนี่ยสามารถวน skill บนกลับมาทันกับตัวของรอบ cooldown ที่ตัวของลุกเนี่ยมันปาหอกรอบถัดไปนะครับผมอ่ะในส่วนของตรงนี้เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ย skill ล่างมันจะ cooldown เร็วกว่านะครับแต่ skill ล่างเนี่ยหลักๆเราเอาไว้ทำ damage อย่างเดียว ยิงไปนะครับผมก็ได้มาเกือบแสนนะครับตอนนี้แต้มก็ไปสองแสนละแล้วก็ยิง skill ล่างไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกรอบหนึ่งที่ผมเนี่ยจะกด skill ล่างของมิโฮะนะครับผมเพื่อที่จะ boost amp เวทไปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่า cooldown skill เนี่ยมันมาพอดีนะครับผมแล้วก็ในตอนนี้เนี่ยก็จะมีการรอ skill นะครับผมเพื่อที่จะ ให้เราเนี่ยได้ใช้ skill ถัดไปผมจะไปกด skill บนของโคลอี้นะครับซึ่ง skill บนของโคลอี้เนี่ยหลักๆนั้นใช้งานได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่าแต่เราก็ไม่ควรจะรำ buff มากเกินไปนะครับหลักๆ skill บนของโคลอี้เนี่ยมันจะมีความสามารถหลายอย่างตั้งแต่ หนึ่ง ล้าง debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด สอง boost พลังโจมตีกายภาพแล้วก็เวทให้กับทุกคนภายในทีมนะครับ สาม ถ้าใครอัพถึง ซี หก แล้วเนี่ยจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการติด critical ให้กับทีมได้ด้วยซึ่งเราเนี่ยไม่ได้ใช้ skill นี้บ่อยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการคาดหวังในเรื่องของอัตรา crit จากตัวของโคลอี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนอกจากว่าเราทำมิโฮเนี่ยมาเป็นสายจุดอ่อนหรือถ้าใครเล่นลูลี่ทำลูลี่เป็นสายจุดอ่อนก็สามารถได้รับตัวของ buff เปอร์เซ็นต์ในการติด crit จากโคลอี้ได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับผม วน skill ต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยลุกก็จะปาหอกพอดีนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าสมมุติว่าตัวของมิโฮเนี่ยมันตายไปตั้งแต่แรกเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราจะไม่สามารถล้าง buff ได้นะครับแล้วเราจะมีเวลาเหลือประมาณยี่สิบวิที่เราเนี่ยจะสามารถกด skill เซราได้นะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยผมจะยังไม่กด skill บนของมิโฮหรือเปล่านะครับแล้วก็ผมไปรำ buff ก่อน อ่าเพราะว่าผมมองว่าพอเรารำ buff เสร็จปุ๊บใช่ไหมผมก็จะกด skill เซราได้อยู่ดีแล้วตอนที่มันมีโล่อยู่เนี่ยแน่นอนว่าการตีปกติหรืออะไรอย่างเงี้ยมันตีไม่เข้านะครับแต่แน่นอนว่าการตีปกติเนี่ยมันโดนลด damage อยู่แล้วผมก็เลยไม่สนใจสักเท่าไหร่ผมก็เลยเอา turn ตรงนี้เนี่ยไปรำ buff ก่อนเพื่อที่เราเนี่ยจะได้จ่าย skill เพิ่มนั่นเองนะครับผม อ่ะ รำ buff skill บนของลีน่าต่อนะครับเพื่อที่จะลดเกราะแล้วก็ boost damage ให้กับทีมนะครับผมแล้วก็ปล่อย skill บนของเซล่าเลยนะครับเพื่อที่จะทำ damage ไปด้วยแล้วก็ล้าง turn buff ออกไปด้วยนะครับ อ่ะนี่เซล่าสร้าง damage แล้วก็ล้าง turn buff ได้เลยนะครับผมแล้วก็หันมาแวะ heal แป๊บหนึ่งนะครับผมถ้าไม่ heal เนี่ยทีมก็น่าจะตายแล้วนะครับถ้าโดน skill เสียบในรอบถัดไปเนาะตรงนี้ก็ต้องหยุด heal ก่อนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ skill ล่างของอาเซล่าต่อนะครับผมแล้วก็ skill ล่างของมิโฮต่อ แต่เหมือนผมจะเห็นว่าตัวของ debuff เนี่ยมันจะหมดไปแล้วเนาะ อ่ะ debuff ของมิโฮจะหมดไปแล้วผมก็เลยยกเลิกตัวของ skill เซล่าก่อนแล้วก็มา boost damage ของมิโฮก่อนนะครับผม เพื่อที่จะเพิ่ม amp เวทไปนะฮะ มีหนึ่งตัวอีกแล้วนะครับผมที่ตีไม่ติดคีย์ตะกี้เนาะ หลังจากนั้นก็ปล่อย skill ล่างของเซล่าครับ อ่าแล้วเราก็ปล่อย skill บนของมิโฮอีกทีหนึ่งไหม อ่าเหมือนผมจะ buff ก่อนนะ เหมือนผมจะ buff ก่อนเพราะว่าเห็นว่ามันน่าจะทัน ในสอง skill สุดท้ายนะครับผมที่เราจะใส่ damage เพราะว่าเราจะใส่ damage ของมิโฮแล้วก็จะใส่ damage ของเซล่าสอง turn สุดท้ายนะครับ ตอนนี้เนี่ยจะถือว่าค่อนข้างดวงดีหน่อย เพราะว่าถ้าสมมติว่า skill แทงของไอรีนเนี่ยไปแทงโดนตัวเซราเนี่ยเซราก็ตายเลยนะครับผม แต่รอบนี้เนี่ยมันแทงไม่โดนนะครับ แทงโดนตัวหน้าก็เลยได้ damage เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็กลายเป็น หกแสนพอดี อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับผม damage มันอาจจะดูน้อยไปหน่อยนะครับ ไม่ถึง หนึ่ง เอ็ม อาจจะไม่ค่อยเตะตาเพื่อนๆสักเท่าไหร่สำหรับคนที่ไม่ได้กดเข้ามาดูนะครับผม แต่อย่างที่ผมบอกว่าตัวของปราสาทไอรีนเนี่ยมันเป็น monster ที่มีค่าพลังป้องกันที่สูงกว่ากว่าปราสาทพวกที่กันสาย damage เวททั้งหลายไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์นะครับผมเพราะว่าพลังป้องกันเนี่ยมีถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หน่วยกันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงปราสาทเลเชลที่จะมาในวันถัดไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันเนาะอ่ะตรงนี้ก็ปราสาทเลเชลนะครับผมจะมีพลังป้องกันที่ค่อนข้างสูงมากสำหรับสองตัวละครนี้เนาะพอเราไปเปรียบเทียบกับอีกปราสาทอื่นๆนะครับผม อย่างตัวของปราสาทลูดี้เนี่ยเห็นไหมลูดี้ป้องกันค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับมันก็เลยทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะอยู่เพียงแค่เก้าร้อยสามสิบเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นความแตกต่างในส่วนของ damage ที่มันหายไปค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่ะทำไมมันถึงไม่ถึงล้านก็ประมาณนี้เนาะถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมที่จะสามารถทำคะแนนได้อย่างน้อยสัก ห้าแสนเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Seven Knights กันด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ